สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแป้งกับช่อง PM Ford นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาดูเจ้า Ford Ranger FX4 Max นั่นเองนะคะ คันสีแดงตรงนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 1,189,000 บาทเท่านั้นค่ะ จะมีออปชันอะไรบ้าง เดี๋ยวแป้งพาไปชมกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะสำหรับเจ้ารุ่นนี้เนี่ยจะมีเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะคะ เป็น bi-turbo แรงม้านะคะ 213 แรงม้ากันเลยทีเดียวค่ะสำหรับคันที่อยู่ข้างหลังแป้งตัวนี้นะคะ จะยังไม่ได้มีชุดแต่งเสริมเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ จะเป็นคันที่มาจากโรงงานเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยที่แป้งต้องบอกเลยนะคะ ว่าชุดแต่งของคันนี้นะคะ ที่มาจากโรงงานเนี่ยจะเน้นเป็นสีกาไฟนะคะ อย่างกระจังหน้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสีกาไฟนั่นเองค่ะ มีคำว่า Ford ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ลิ้นกันชนหน้าก็จะเป็นสีกาไฟเหมือนกันค่ะ มาต่อกันที่ไฟหน้าของเขานะคะ ไฟหน้าตรงนี้จะเป็นแบบ Bi LED นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ Daytime Running Light ตรงนี้เลยค่ะ ทางด้านข้างนะคะก็จะมีคิ้วล้อนะคะ เป็นคิ้วล้อแบบเรียบสีกาไฟนะคะแม็กของเขาจะเป็นลายเขากวางนะคะ สีกาไฟเช่นกันค่ะสำหรับยางนะคะ จะเป็นยางแนวสไตล์ออฟโรดแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นยางของ BF นะคะ สเปคยาง 265 70 R17 นั่นเองค่ะสำหรับความพิเศษของตัวนี้เลยนะคะ เขาจะมีโช้คนะคะ เป็นโช้คของ Fox นะคะมาให้ถึง 4 ต้นกันเลยทีเดียวนะคะ ก็คือมีทั้งคู่หน้าแล้วก็คู่หลังเลยนะคะไปนะคะสำหรับตัวครอบต่างๆของคันนี้นะคะ ก็ยังจะคงเป็นสีกาไฟนะคะ อย่างเช่นครอบแก้มข้างแล้วก็ครอบกระจกนะคะ แล้วก็เห็นสวยๆตรงนี้เลยนะคะ คือบันไดข้างของเขานั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นบันไดข้างแบบเหล็กนะคะแล้วเป็นผิวแบบผิวทรายนะคะกันลื่นได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เหมาะกับสไตล์ออฟโรดเนาะสำหรับข้อมือจับของเขาตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสีกาไฟค่ะ แล้วก็จุดเด่นของตัวนี้เลยคือเขาจะเป็นแบบ smart keyless นั่นเองนะคะ เราสามารถ ปลดล็อกรถนะคะ หรือว่าล็อกรถได้เลยโดยที่เราไม่ต้องกดปุ่มจากกุญแจเลยนะคะ มาดูภายในกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ คันเร่งกับแป้นเหยียบของเขาจะเป็นสไตล์เดียวกับ Raptor เลยนะคะ แล้วก็เบาะหนังของเขานะคะ จะเป็นเบาะหนัง Alcantara นะคะ เหมือนของ Raptor เลย แล้วปักด้วยคำว่า FX4 Max แบบนี้นะคะ ข้อดีของเบาะหนังแบบนี้เลย ก็คือเขาจะยึดตัวกับ ผู้ขับขี่ได้เป็นอย่างดีนะคะทำให้แบบว่าการขับขี่ของเราอ่ะขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ สำหรับหน้าจอตรงนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอแบบ TFT 2 จุดกันไปเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีในส่วนของสวิตช์แบงค์ตรงบริเวณนี้นะคะ ซึ่งมีให้มากถึง 6 ช่องกันเลยทีเดียวสวิตช์แบงค์เนี่ยข้อดีของเขาก็คือสำหรับใครที่เป็นสไตล์ออฟโรดนะคะ อยากจะติดไฟเพิ่ม อยากจะติดแบบลากจูงเพิ่มนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องเจาะตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าสามารถโยงเข้ากับสวิตช์แบงค์แล้วก็เปิดใช้งานจากภายในรถได้เลยค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะมี roll bar เหล็กจากโรงงานมาให้เลยนะคะ จะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกข้างหลังนะคะ แล้วก็ด้านท้ายของเขานะคะ จะมีสติกเกอร์ติดว่า FX4 Max นะคะ สำหรับความพิเศษของตัวแหนบของตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะมีแหนบมาให้ถึง 6 ชั้นเลยนะคะ ซึ่งทำให้เหมาะต่อการขับแบบออฟโรดแล้วก็ขนของใช้งานเนี่ยก็เหมาะเช่นกันนะคะ ด้านท้ายของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับกันชนท้ายนะคะ สีกาไฟเช่นกันค่ะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ถึง 4 จุดกันไปเลยทีเดียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้า Ford Ranger FX4 Max คันนี้นะคะ ที่แป้งพาทุกคนมาชมกันเนาะถ้าเกิดใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ ใครอยากได้ข้อเสนอดีๆ อย่าลืมทักมานะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ